Hi สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็มาเจอกับผมแมทธิวจาก พี วัน Car Audio อีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาเจอกันอีกแล้วฮะกับการติดตั้งจอ Android เข้ากับรถรุ่นต่างๆในประเทศไทย ซึ่งสำหรับในวันนี้นะฮะถือว่าพิเศษมากๆ รถรุ่นนี้เนี่ยทุกคนนะครับจะเห็นเอ่อเป็นรถที่เราจะเห็นได้ทั่วไปนะฮะตามท้องถนนเนี่ยก็คือตัวรถ MITSUBISHI PAJERO นั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาดูก่อนว่าตัว MITSUBISHI PAJERO ตัวนี้เนี่ยเอ่อทางลูกค้าเนี่ยมีระบบเดิมอะไรบ้างนะฮะสำหรับในสิ่งแรกก่อนเลยนะครับที่เราเห็นเห็นเนี่ยตัว MITSUBISHI PAJERO ตัวนี้นะฮะก็จะมีในเรื่องของ control พวงมาลัยครับ อ่ามีปุ่มเพิ่มเสียงนะฮะลดเสียงเลื่อน track ต่างๆครับ แล้วก็สำหรับตัวรถเอ่อ MITSUBISHI PAJERO ตัวนี้นะฮะก็ยังมีในส่วนของเครื่องเล่น ซี ดี อันเดิมนะครับอ่าเป็นอย่างนี้ และในส่วนสุดท้ายนะครับที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยคือตัว รถของลูกค้าคันนี้ครับมีส่วนของทีวีเพดานมาด้วยครับเป็นตัวนี้ฮะ โดยจอ Android นะครับในวันนี้ที่เราจะมาทำการติดตั้งเนี่ยเป็นจอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท DZ ครับ RAM สอง ROM สามสิบสอง ซึ่งเราเนี่ยทำการติดตั้งเข้ากับตัวรถ MITSUBISHI PAJERO ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการทำงานของตัวจอ Android เข้ากับระบบเดิมของรถเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง สามารถทำงานร่วมกับตัววิทยุเดิมได้หรือไม่ สามารถทำงานร่วมกับตัว control พวงมาลัยเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้เนี่ยตัวจอ Android นะฮะก็ได้ติดตั้งเข้ากับตัวรถ MITSUBISHI PAJERO แล้วนะครับ สำหรับลำดับแรกเลยเนี่ยเรามาดูกันก่อนครับว่าตัวระบบเดิมเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็มีในส่วนของ control พวงมาลัยนะฮะก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมครับ อ่าเพิ่มเสียงนะฮะ ลดเสียงนะครับเนี่ยฮะ ตัวจอเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับตัว ทางรถของลูกค้าเนี่ยก็มีเครื่องเล่นเดิมมาด้วยครับ เราสามารถใช้งานตัวเครื่องเล่น ซี ดี ตัวนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าใช้งานยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวจอ Android ตัวนี้เรามาเช็คสเปคกันก่อนเลยแล้วกัน ไปที่ตั้งค่าครับ นี่ฮะแล้วก็มาเลื่อนดูเกี่ยวกับตัวเครื่องครับ ก็จะเป็นตัว RAM สอง นะครับ รอม สามสิบสอง นี่ฮะ เป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท DZ นะครับ อ่าเรามาลองดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับตัวจอ Android เนี่ยการใช้แอปพลิเคชันถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับ เราสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ จากที่ Play Store ตรงนี้หน้าจอการสัมผัสนี่ก็ลื่นไหลมากๆเลยนะฮะ เราลองดูดูในส่วนของ YouTube กันก่อนเลยแล้วกัน เราก็ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ สามารถแชร์ Wi-Fi เข้าไปที่ตัวเครื่องได้นะครับ นี่ก็เป็นการใช้งาน YouTube นะฮะ เรามาลองดูกันสักเพลงหนึ่งก่อนเลย สำหรับตัวนี้นะฮะ เป็นจอ Android RAM สอง ครับ อ่า ลดเสียงเพิ่มเสียงจากตัว control พวงมาลัยได้ฮะ หรือว่าที่หน้าจอก็ยังได้นะครับ อ่า ลดเสียงได้ ห้ามโฆษณาฮะ อ่า หรือว่าเลื่อน เลื่อนตัวคลิปนะครับ เลื่อนแทร็กจากตัวหน้าจอได้ฮะ นี่ก็เป็นการใช้งาน YouTube นะฮะ เรายังสามารถนำทางได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย เราทำการลงตัว Google Map มาให้ครับ นี่ฮะ เป็นตัวนี้แผนที่ นี่ฮะ เราก็สามารถไปลงชื่อเข้าใช้ในตัว เอ่อ Hotmail ตรงนี้ได้ เอ๊ะ เป็นตัว Gmail นะครับ นี่แล้วก็เข้ามาก่อนนะฮะ สำหรับตัวจอตัวนี้เนี่ย เราก็สามารถ search ได้นะครับ จากตรงค้นหาที่นี่ตรงนี้ฮะ เดอะมอลล์บางกะปิอย่างเงี้ยฮะ ก็กดไป ต้องใช้เวลาในการประมวลผลสักครู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Android RAM สอง นั่นเองครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อตัว Gmail เนี่ย ต้องเลือกตำแหน่งของคุณในการนำทางก่อนนะฮะ ตกลงครับ นี่ฮะ ตัวเครื่องก็จะได้รับคำสั่งที่ผมได้ทำการพิมพ์ไปนะฮะ กดเริ่มนำทางตรงนี้ได้ครับ นี่ฮะ ในตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องนะครับ ก็จะเริ่มทำการนำทางแล้วนะครับ และที่สำคัญนะฮะ สำหรับตัวจอตัวนี้เนี่ยสามารถแบ่งสองจอได้ครับ จากตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแอปที่เราเคยเปิดขึ้นมานะฮะ กดค้างครับ ลากมาทิ้งไว้อย่างเงี้ยฮะ อ่า ฝั่งซ้ายก็จะเป็น YouTube นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นตัวการนำทางก็ได้ฮะ นี่คือการแบ่งสองจอนะครับ การใช้งานจอ Android สำหรับจอ Android นะครับ ในสเปค แรมสอง เนี่ย เมื่อเครื่องนะครับ เกิดความหนืดเนี่ย ผมมีข้อแนะนำนะครับ คือการปิดแอปที่เคยเปิดมาแล้วครับ เพื่อลดการใช้งานแรม อ่า เราก็ปิดกากบาทไปฮะ เนี่ยแล้วก็ล้าง เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมีการทำงานที่น้อยนะฮะจะได้กินแรมน้อยๆ มาครับผมในส่วนถัดมาเนี่ยที่ผมได้บอกนะครับว่าทางลูกค้าเนี่ยมีในส่วนของเครื่องเล่นเดิมนะครับเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะครับสำหรับตัวจอ Android ตัวนี้สามารถทำงานร่วมกันได้ครับ สำหรับตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยก็เป็นเอ่อเครื่องเล่น ซี ดี นะฮะจากบริษัท Alpine นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยก็คือมาที่ตัวหน้าเมนูหลักนะฮะ แล้วก็ไปที่ เอ วี in ตรงนี้ครับ วิธีการใช้งานนะฮะเรายังสามารถปรับเสียงจากตัววิทยุตรงนี้ได้ครับอ่าเพิ่มเสียงดูนะฮะ หรือว่าลดเสียงครับจากตัวเครื่องเล่นเดิม หรือว่าเราสามารถเพิ่มเสียงและลดเสียงผ่านตัวหน้าจอ Android นะครับตรงนี้ได้ นี่ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะฮะระหว่างเครื่องเล่นเดิมนะครับ เครื่องเล่นวิทยุเดิมเนี่ยกับตัวจอ Android ตัวนี้นั่นเองครับ และที่สำคัญนะฮะสำหรับตัวรถลูกค้าคันนี้เนี่ยตัว MITSUBISHI PAJERO ตัวนี้นะครับ มีในส่วนของทีวีเพดานเดิมมาด้วยครับ ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับตัวจอ Android จาก DZ ตัวนี้ได้นะครับผมเนี่ย ภาพจากตัวจอ Android เนี่ยก็จะมาแสดงอยู่บน ทีวีเพดานตัวนี้ด้วยล่ะครับ และที่สำคัญนะฮะสำหรับฟังก์ชันพื้นฐานของหน้าจอติดรถยนต์ทั่วไปในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของการใช้งานการอ่านไฟล์ต่างๆนะครับผ่าน ยู เอส บี เนี่ยก็สามารถทำได้ครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านไฟล์วิดีโอนะฮะ นี่เป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ได้ทำการเสียบ ยู เอส บี ไปนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอจากตัว ยู เอส บี นะฮะ อ่าเลื่อนจากตรงนี้ได้ครับ สัมผัสลื่นไหลเหมือนกันนะครับเนี่ย หรือว่าทำการเลื่อนคลิปนะฮะจากตรงนี้ได้ อ่าแล้วก็สามารถ เอ่อ ออกก่อนนะครับผมเพราะว่าสำหรับตัวจอตัวนี้เนี่ยก็สามารถอ่านไฟล์ที่เป็นเพลงได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกมาที่ตรงนี้ฮะ แล้วก็เลื่อนมาเนี่ยฮะกดไปที่เพลง สามารถเลือกเพลงนะครับจากตรงที่เป็นรูปไฟล์ตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เลือกไปที่ ยู เอส บี ก็ได้ครับเนี่ยตรงนี้ นะฮะ ไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ แฟลช นะครับ หรือว่าสามารถเลื่อนเพลงได้ครับเนี่ยตรงนี้ สามารถอ่านไฟล์ที่มีคุณภาพสูงๆได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าเสียงนะครับ นี่ก็เป็นการอ่านไฟล์จากตัวช่อง ยู เอส บี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอนะฮะ หรือว่าไฟล์เพลงคุณภาพสูงเนี่ย ตัวจอ Android ตัวนี้ก็ถือว่ารองรับมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับตัวจอ Android นะฮะ จาก DZ เนี่ย ก็สามารถทำงานร่วมกับกล้องถอยหลังได้ครับผม เนี่ยฮะ เราก็ไปที่เกียร์ถอยหลังนะฮะ ตอนนี้นะครับ ภาพจากกล้องมองหลังเนี่ย ก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอ Android ตัวนี้ด้วยล่ะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวการใช้งานตัวจอ Android จากบริษัท DZ ตัวนี้นะฮะ RAM สอง รอม สามสิบสอง ซึ่งเราได้ตั้งเข้ากับตัวรถ MITSUBISHI PAJERO ตัวนี้ครับ โดยจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถ MITSUBISHI PAJERO เนี่ย เรายังมีในส่วนของแบรนด์ MICHIGA นะครับ ซึ่งเรามีความเอ่อมีความหลากหลายนะครับ เรื่องของสเปคจอ Android เนี่ย มีจอ Android ที่แรงกว่านี้นะครับ อีกหลายสเปคเป็นขั้นตอนขึ้นไปเลยแหละครับสำหรับท่านไหนนะฮะที่สนใจในตัวจอ Android ติดรถ MITSUBISHI PAJERO หรือว่าจอ Android ในสเปคอื่นๆเนี่ย ก็สามารถโทรมาหาเรานะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ ดูสินค้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับจอ Android และนวัตกรรมในรถยนต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม ครับ สามารถเข้ามาเพื่อนกับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ เอ็น อี ครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ชื่นชอบในวิดีโอการรีวิวจอ Android MITSUBISHI PAJERO ในตอนนี้นะฮะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ MITSUBISHI PAJERO ที่ติดตั้งจอ Android RAM สอง ROM สามสิบสอง จากบริษัท DZ ตัวนี้นะครับ บ๊ายบายครับ